โอ้ ขาหลังไปพอ โอ้ยเห็นเขาสวีทกันมาได้พุ่นเบิ้งเพื่อนเพื่อน สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มาดูอีหลาเบิ้งเสียงไหมเสียงไหมเอาขอเสียงเร็วๆเอาขอเสียงเร็วๆ จันเจ้าบ่นจันเจ้าบ่น วันนี้พ่อลืนไม่ปล่อยให้น้องไปนะครับแม่แม่ FC ก็มาอยู่บ้านพ่อทองก็เลยไม่ได้ปล่อยให้น้องเล่นนะครับก็เลย ต้องผูกนะครับ หุ่นพ่อทองหันมาแล้วภาพนี้ไหม เบิ่งพ่อแม่ลูกภาพนี้ไหมครับแม่พี่ นี่คืองามแหละ ภาพนี้สวยมากเลยภาพนี้ครับ สวยมากนะครับสวยมาก ทองมานี่แล้วหันมาพี่กัน โอ้ยเมื่อกี้นี่ภาพสวยมากเลยนะครับแม่แม่ ดูเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายลายตั้งไว้นะครับแป๊บนึงถ่ายรูปก่อน ทันไหมเอ่ย ได้เยอะแล้ว มากันต่อครับ มาดูครับ พ่อแม่ลูกครับพ่อแม่ลูกวันนี้จันเจ้าเขาไม่ได้ไปป่วน ไม่ได้ไปบังพ่อกับแม่นะเพราะว่าอยู่บ้านพ่อทองเนาะเราปล่อยไม่ได้นะครับ เราปล่อยน้องไม่ได้นะครับอยู่บ้านพ่อทองไม่ได้อยู่บ้านนะครับ นี่ ดูความน่ารักของจันเจ้าเนาะ แม่แม่พี่ครับ พ่อทองกินอย่างเดียวเลยพ่อทองกับมาดาม เมื่อกี้ยังสวีทกันอยู่เลย โอ้ย หล่อเหลาเอาการนะครับพ่อทอง สีพ่อทองกับสีจันเจ้าเหมือนกันเลยรู้แล้วจันเจ้าสีเหมือนใครนะครับ ดูหูผึ่ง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  จันเจ้าหูผึ่ง เอา ทายอย่างนั้นเจ้า เอ้ยจมเก่งยี่หลีเนาะ จมเก่งยี่หลีนะเจ้าเนาะดูเบิ่ง มันไปยืนขางแม่ได้บ่ให้พ่อไก่พร้อมเด้ขนาดว่าอยู่ในโสดได้นี่ นี่นะครับแม่ตี บรรยากาศแสนอบอุ่นนะครับแม่ตีครับของน้องจันเจ้านะครับผม ถึง10 เชือกไหมนะในประเทศไทยที่ ลูกได้เลี้ยงพ่อได้เลี้ยงลูกด้วยช้างงานะช้างพาย เป็นแบบ ต้นๆเลยนะครับไม่เคยเห็นเลย เพราะว่าเรา พ่อทองกับพ่อเลินกับพ่อพจน์นี่ก็เป็นสนิทกันนะครับก็เลย ได้เอาลูกมาหากันบ่อยนะครับเพราะว่าเปิดโรงเรียนด้วยกันนะครับพ่อเขากับลูกเขาก็จะได้ รู้จักกันอยู่ใกล้กันตลอดนะครับ พ่อพจน์ก็บอกอยู่ว่าพ่อทองคำก็น่าจะรู้ว่าจันเจ้าเป็นลูกนะครับแม่ปี มันก็มีสัญชาตญาณนั่นแหละครับ เฮ้ยมึงอยากใกล้พ่อมึงเอาดากสูพ่อโอ้อยากใกล้พ่อเนาะ วันนี้ใกล้ได้แค่นี้นะครับโอ้ ขาหลังไปพ่อ โอ้เห็นเขาสวีทกันมาได้พุ่นเบิ้งเพื่อนเพื่อน มึนอยู่นะจ่าเนาะโอ้ยเห็นพ่อแม่เขาสวีทกันมาได้เลย โอ้ขาหลังใส่พ่อเลยวันนี้แม่ เอ้ยดูพ่อกับแม่เขา <laughs> วันนี้จันเจ้า เหงาว้าวันนี้จันเจ้าเหงาพ่อกับแม่เขาสวีทกันว้าย คือเสียงไง <laughs> พ่อกับแม่เขาสวีทกันว้ายจันเจ้าเหงาเลย ตดปั๊ม ไม่รู้ว่ามันจะชัดไหมนะครับแม่ปีเพราะว่าหน้าจอมันมืด เอามานี่เร็ว โอ้ยเบิ่งเอาหนาไปถูอันโอ้ยเบิ่งเทิงดากเทิงหนาน้ำเงินเบิดเอาไปถูเสาบ้านพ่อทอง เจ้ามานี่เร็วเร็วเร็ว เจ้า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 เบิ่งหนาหนาสีน้ำเงินเบิด ก็ถือว่าโอเคนะพ่อทองกับแม่แป้ง ก็รอจันเจ้าหย่านมน่าจะมี โอกาสได้ มาทับกันอีกนะครับแม่สิ มาดามคือข้างคักแต่ว่าแม่งคิดฮอดลูกหลายอยู่บ้านเลยสิอาลาคนกลางอยู่บ้าน ดูครับดูครับ บ่นเก่งซะด้วยนะ โอ้มาดามคางแล้วคางทำไมอ่ะ คิดถึงดาวเหรอ พ่อทองถอยมาแล้วเจ้าจัดการพ่อทองเลย เจ้า จัดการพ่อทองเลยเร็วขาหลังใส่เลย ขาหลังใส่เลยเจ้าเราวิทยายุทธเราอ่ะ พอเถอะข้าเหยียบมาอีกสิพ่อนี่ มาแล้วครับมาแล้วจะกลับแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะกลับแล้ว
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้ว ว่างันขาหลังใส่พอเนาะ โอ้
บอกว่าพ่อว่ามีน้ำยาดอกว่า บ่คือพ่อบ่คือ เงินก็พ่อพดนั่นแหละ เจ้าบอกว่าบ่คือดอก
<laughs> ยังไม่ถึงเวลา <laughs> เรียบร้อยแล้วไปพ่อเลินก็จะเอา
ดอกเงินก็พ่อพดนั่นแหละ ตั้งแล้ว
เรื่องก็จะเอาจันเจ้ากับแม่แป้งกลับบ้านนะครับเราถ่ายให้คลิปมันครบก่อนอีก2 นาที <laughs>
มาอยากนอนแล้วเนี่ยตามมือเจ็บเจ็บแล้วกลับบ้าน
จะไปนอนอยู่บ้านแล้วมาเล่นกับพ่อแป๊บหนึ่งนะครับ
ฮะ จันเจ้าตามมันเจ็บเจ็บอยู่
จันเจ้าคือพ่อเลื่อนอยากนอน
ผ่านแล้ว เอา
ไม่ เรียบร้อยครับตอนนี้พ่อเลื่อนก็ เห็นบอสีคือกันเลยนี่ หันว่าอาบน้ำกับสีคือกันจันเจ้ากับพ่อทอง ไปแล้วเจ้าจะไปแล้ว พ่อปลดโซ่ให้ผมด้วยนะครับ
เจ้าหัว แม่ดำถือกัน
เจ้าเอ้ยไปบ้านแล้วนี่ ไปบ้านแล้วนี่ ไปไหนปล่อยขาแล้วไปอย่างเดียวเลย
<laughs> ดึงแม่ไม่แคร์เชือกนะครับโอ้ เอาขอน
เริ่มโตแห้งดี
เดี๋ยวอีก40 วิ จะได้ครบ รุ่นนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับพ่อพจน์ครับทีดีๆนะครับ ครับ ไปแล้วจันเจ้าไปเจ้าไปยังทางคุณ มาทางพี่มาทางพี่ <laughs> ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพี่พึ่งลุงปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไปหาพ่อเพิ่นเสือเอา ไม่ยอมกลับโอ้ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายครับ